สวัสดีครับ มาเช้านี้ หลังจากหว่านข้าวแล้วไปอาทิตย์หนึ่ง ข้าวถูกฝนตก พี่น้อง เขียวหมดเลย ผู้ลางคนก็มาหว่านปุ๋ยเลย ผู้ลางคนก็มาสามนะ มันดีจริงๆ เดี๋ยวมาดูป้าป๋าปั่นนา เดี๋ยวมาดูป้าป๋าปั่นนา บ่ใส่ได้เกียร์สี่เชื่อผมบ่ ใส่เกียร์หนึ่งอย่างเดียว บักกะตีนติดคลัตช์พี่น้องผมเตือนไว้เลยเด้อครับเด้อสำหรับคนใดที่ขับรถไถ MU49 ถ้าตีนติดคลัตช์คลัตช์ชุดนี้20,000กว่าครับ ผมจะบอกให้รู้เลยว่าคลัตช์ MU49 ชุดนี้40,000กว่าถ้าใครตีนติดคลัตช์คือพอเฮ็ดจั่งซี้นี่ถ้าเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวผมสิบอกเราใส่เกียร์สี่ นะบ่ได้บอกหรอกเราใส่นะ เนี่ยลักษณะจั่งซี้ครับ นี่ก็คือถ้ายกคลัตช์แล้วปล่อยไปเลยแล้วเราไป control หางเอา ตีนอย่าติดคลัตช์ครับพี่น้อง ปกติหน้าไร่นี่สิลงหม้องนี้เลยนี่ลงหม้องนี้ ปีกายก็ได้เอาขึ้น ขาสกีก็หมดแล้วครับพี่น้อง ปีหน้าต้อง ข้างล่างนี่ต้องได้ดามเหล็กแล้ว ผมว่าสิดามเหล็กแหนบ นี่คือถ้าปล่อยคลัตช์ไปปล่อยคลัตช์ไปให้ได้เลยแล้ว control หางเอาครับอย่าไปอื้ออื้ออื้อจั่งซี้ ลักษณะจั่งซี้คือคนใดที่ตีนติดคลัตช์ครับ ฟังเสียงรถก็รู้ครับ ผมฟังเสียงรถผมก็รู้เพราะว่าหนึ่งแล้วผม อยู่กับรถมาแต่น้อยยันใหญ่ ลักษณะนี้ไม่ควรทำนะครับ คือถ้าเกิดเรา พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ว่าการขับสิบล้อเป็นจั่งใด เฮ็ดจั่งซั้นเลยครับ ออกตัวได้ปั๊บ คลัตช์นี่ปล่อยเลย แล้วก็มันก็ปั่นสองรอบอยู่แล้ว มันก็บ่ต้องไปอันนี้มากมายหรอก ปั่นตมให้มันเรียบ เพราะว่านี่เพิ่นสิหว่านงอย นี่ครับปล่อยโตรถออกได้นี่คือให้ control หางเอาอย่าพยายามแนมหน้าหลายครับพี่น้องให้แนมหลัง ให้แนมหลังหลายๆ แต่นี่เพิ่นสิแนมแต่ทางหน้าครับบ่แนมทางหลังเนี่ยว่าเราต้องแนมทางหลังว่าโรตารี่มันลงหรือบ่ลง หรือจั่งใดนี่ก็ บ่จำเป็นครับที่ต้องแนมหน้าหลายให้ไปแนมเบิ่งทางหลังพู้น เวลาถ้าเกิดเราปั่นให้มันเรียบคักอีหลีแบบว่าเก็บรอยเก็บรายละเอียดนี่ มันสิได้ดีกว่าเราแนมทางหน้าครับเรารู้ว่าลงเลิกเราก็ดึงขึ้น ถ้าลงบ่เลิก เราก็ปล่อยมันไป ถ้ามันบ่ลงเราก็กดลงนิดหนึ่ง มาเบิ่ง ปกติพ่อบ่ค่อยได้ขับรถนำผมดอกครับ พ่อบ่ค่อยได้ขับรถนำส่วนมากมีแต่ผมขับ ขับผู้เดียว นี่ครับเวลาเลาลงหางเลาสิลงอันนี้เลย เลาสิลงเที่ยวเดียวจนสุดเลยแหม ถ้าบ่อยากให้มัน ลงหนักเลยเที่ยวเดียวนั่นคือ ให้ตั้งดราฟไว้เบอร์ประมาณเบอร์9เพราะว่าผมขับบ่ได้ครับมื้อนี้ กระดูกไหปลาร้าหัก ประสบอุบัติเหตุมา นี่เพิ่นบ่ค่อยมักแนมหลังนี่ ขับรถ หนึ่งแหละนี่ เหยียบรถตีนอยู่ใกล้คลัตช์นี่ มันบ่ได้เป็นผลดีเดะครับพี่น้อง มันบ่ได้เป็นผลดี ขับรถญี่ปุ่นนี่ผมสิบอกไว้อย่างหนึ่งเลยครับ ถ้าคนไทยนี่ติดถนัดว่าจับพวงมาลัยข้างขวานี่ เป็นซุคนครับสิติดคลัตช์จั่งซี้ เพราะหยังว่าติ รถญี่ปุ่นตัวนี้มันสิเป็นเราใส่เกียร์ฝั่งขวา control อยู่ขวา เราต้องจับพวงมาลัยซ้าย แต่หลายคนผมเห็นจับพวงมาลัยฝั่งขวานี่ก็คือมัน แต่หน้าหม้องนี้สิหล่มเฮ็ดยากแหน่เพราะเป็นนาดอกนาเทิงโนนเทิงดอน นี่เห็นบ่ ตีนอย่าติดคลัตช์ไว้จั่งซี้ครับอย่าเสะอย่าติดแม้แต่นิดเดียว ปล่อยมันไปเลย ปล่อยมันไปเลย ปล่อยไปตามธรรมชาติมันสิดับเราจั่งเหยียบ นิดหนึ่งก็ได้ ปกติผม เว้าในตามความจริงเด้อครับ ถ้าอยากพี่น้อง อยากให้นาแบบว่าเข้ามุมงามๆ ให้พี่น้องไล่เก็บมุมจากนี้ไปก่อนนี่ แล่นวนซ้ายไปก่อนเลยครับแล่นวนซ้ายฮอดมุมหักมุมแล้วก็ถอยก็เอามุม ฮอดมุมหักซ้ายแล้วก็ถอยเอามุม แล้วเราก็มาปั่นจากกลางหมุนขวานี่คือทางข้างนี่ ข้างกันแท้นี่คือจั่งใดก็เนียบอยู่แล้ว มันเข้าได้ง่ายถ้าเกิดเราเข้า ตอนวนขวานี่เข้ายากครับ มันเอาบ่หมด นี่ลมเลยครับพี่น้อง ปีกายก็ติดลมเลยพี่น้อง นี่ยกหางขึ้นเด้อ นี่เอาลงติล่ะวะ รู้ว่ามันหนักก็ยกหางขึ้นพี่น้องอย่าใส่ไปตีนติดคาดจั่งซี้ จะหารู้ไหมว่าเวลาเปลี่ยนคลัตช์นี่ เวลาเปลี่ยนคลัตช์ผมบ่อยากอธิบายดอกครับว่าส่ำใด 20,000 กว่าครับ คลัตช์ MU49 ชุดนี้ 20,000 กว่าเลยแพงกว่ารุ่นอันนี้50อีกซ้ำ แต่ก็คือถ้าเราสัมผัสอยู่ตลอดนี่เราสิรู้จังหวะขึ้นจังหวะลงครับ แต่พ่อเลาบ่ค่อย ได้อันนี้ปานใด ก็ค่อยค่อยหัดไป หัดไปเรื่อยเดี๋ยวเลาก็เป็นดอก นี่เลาบ่ค่อยมักเบิ่งหลังนี่ว่ามันขึ้นมันลงส่ำใด ต้องหัดเบิ่งดู๋ดู๋ครับ
เขาก็บ่งอ
บ่ง้อบ่ปู่
โอ้ยงอเขาบ่งอ
ของอาวว่ามันดำไปเลยว่าซั่นว่า เขาปลูกแหม ที่แรกเพิ่นว่าสิไปหว่านดอนแคนมาก่อนจั่งสิ มาปั่นให้ปู่บัดอาวว่าเขาปลูกบ่งอกเพิ่นว่า
บ่งอคือกัน
บัดดำไปเลยเพิ่นว่า กำลังพอดำดีๆล่ะปู่
ระวังดังเด้อ น้ำแบบหลายอยู่มันตีบ่ลงตม ของน้ำเจ้า
สำหรับคลิปนี้ผมก็สิฝากข้อคิดดีๆสำหรับคนที่ใช้ MU 49ครับ มือใหม่เลยเด้อครับ มือใหม่ มือใหม่เลยแหละ ห้ามตีนติดคลัตช์เป็นเด็ดขาด คันซั้นเจ้าสิใช้รถไถบ่ถึง2ปี
ระวังมองนั่นล่ะถอยก้นแป้นี่เอาจะลง มองพี่ไก่นี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ สำหรับมือใหม่เลยครับ เตือนเลยครับสำหรับคนใดที่ตีนติดคลัตช์นี่ครับ เจ้าสิใช้รถบ่ถึง2ปีครับ บอกไว้เลยคลัตช์นี่ใช้บ่ถึง2ปี เบิ่งลักษณะแล้วคือ สิบ่เป็นตานี่ดอกครับ ถึงไหล่หักก็สิได้เฮ็ดเองดอกพี่น้อง ฝากไว้เลยสำหรับมือใหม่เด้อครับ ถึงสิเฮ็ดงานจั่งใดก็ช่างแต่ตีนติดคลัตช์จั่งซี้นี่ ผมให้เลยไม่เกิน2ปีครับสำหรับมือใหม่นะครับ ฝากเป็นข้อคิดเลย นี่แหละอีกสิ่งหนึ่งที่ผมบ่ค่อยได้ถ่ายลงก็คือ ผมบ่ค่อยได้ถ่ายลงนี่คือว่า น้องบ่ค่อยได้ไปนำผม ส่วนมากผมไปเฮ็ดงานผู้เดียวผมก็ ตามที่พี่น้องเห็นในคลิป คือมีผมถ่ายแต่เทิงรถไถ ส่วนมากผมก็บ่ค่อยตั้งขากล้องปานใดดอกครับ อยากให้เห็นแบบ real time แหมครับ จงตระหนักไว้เลยว่าคลัตช์เรานี่แพงที่สุดในรุ่น MU แล้วครับ ลักษณะควันขาวก็ยังมีให้เห็นอยู่ตลอดคือเก่าครับ อาการซ่อมมาแล้วยังไม่หายครับ ช่างบอกว่าจะมาดู ช่างที่ ของดีลเลอร์ เอาไปเฮ็ดแล้วบ่หาย ผมโทรเข้าศูนย์ใหญ่ ศูนย์ใหญ่สิให้ศูนย์อุบลมาเฮ็ด แต่ก็บ่ทันเห็นช่างเข้ามาดูแลมาตรวจสอบหยังดอกครับ ดีบ่ดีผมอาจสิได้คืนรถพู้นล่ะครับพี่น้อง ถ้าสิเฮ็ดจั่งซี้ ถือว่าการบริการนี่ถ้าให้คะแนนความสำคัญกับเรื่องการบริการนี่ลองมาให้ผมให้ดู ผมจะให้คุณได้ช้ำอ่ะ ให้คุณต้องได้ปรับปรุงเยอะที่สุด ครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เรื่องคลัตช์ฝากพี่น้อง FC ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่ก็ขอบคุณสำหรับ FC ที่กดติดตามมาแล้วก็ ด้วยดีเสมอมาที่กดติดตามทุกคลิป เข้ามาชมทุกคลิปก็ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวคือสิบ่แล้วดอกครับ เดี๋ยวผมอาจจะได้ลงไปเฮ็ดเอง ถึงแขนหักก็สิได้เฮ็ดเองล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ